ม.6 อยากเข้าคณะพยาบาลเตรียมตัวยังไงดี ก่อนอื่นน้องต้องรู้ก่อนว่าคณะพยาบาลหลักๆ ต้องสอบวิชา TGAT TPAT 3 และฟิสิกส์ A-Level 3 วิชานี้ขึ้นอยู่กับมหาลัยด้วยนะคะว่าจะให้น้องสอบตัวไหนบ้าง แต่วิชาที่น้องต้องสอบแน่ๆเลยก็คือวิชา A-Level ค่ะ ก็จะมีคณิตประยุกต์ 1 เคมี ชีวะ และภาษาอังกฤษ ส่วนวิชา TPAT 1 ปีล่าสุดมีแค่มมหิดลเท่านั้นค่ะที่ต้องสอบวิชานี้ ดังนั้นน้องจะเข้ามหาลัยไหน ให้ไปเช็คเกรดคะแนนของมหาลัยนั้นๆอีกทีนะคะ เห็นไหมคะว่าคณะพยาบาลไม่ได้เข้าง่ายๆ เพราะต้องสอบแทบทุกวิชาเลย หลังจากน้องรู้วิชาที่ตัวเองต้องอ่านสอบแล้ว ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มอ่านจากวิชาอะไรก่อนดี พี่มี plan การอ่านมาให้ค่ะ พี่แนะนำให้น้องโฟกัสไปที่วิชา TGAT คณิตประยุกต์ 1 และภาษาอังกฤษก่อนได้เลยค่ะ ปิดเทอมนี้เริ่ม 3 วิชานี้ก่อนได้เลย พอได้ใช้แน่ๆ หลังจากนั้นค่อยๆ ทยอยเก็บวิชาที่เหลือนะคะ ใครอยากสอบติดคณะพยาบาลแบบชัวร์ๆคอร์สติวเข้มเข้าคณะพยาบาลสามารถช่วยน้องได้ค่ะ โดยคอร์สนี้จะติวครบทุกวิชาเลย ทั้ง TGAT TPAT และ A-Level พื้นฐานไม่ดีก็เรียนเข้าใจตะลุยข้อสอบแนวใหม่แบบจัดเต็ม ที่สำคัญถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหน สามารถทักแชทถามได้ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยค่ะ
Open Durian เย้